เอาล่ะมาต่อกันที่ข้อ 5 ชุด Goal Mwit นะครับ หรือ สอนอปี 65 นี่เองนะเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี AB คือ 5 นี่แหละ แล้วก็มี BC ก็คือ 3 นะครับ ยังไงต่อ F และ G เป็นจุดบนด้าน CD นะครับ แล้วก็ให้สิ่งที่เรียกว่า DF นั้นมาคือ 1 นะครับ แล้วก็ CG ก็คือ 2 นะครับ ถ้า AF ตัดกับ BG ที่จุด E นะครับ ก็คือลากต่อให้มันขึ้นไปนะครับตัดแล้วล่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม AEB AEB คือรูปนี้ใหญ่ ๆ นี้นะครับ เท่าไหร่นะครับคำนี้ข้อนี้ตอบตัวเลือก4นะครับ 12.5 มาดูก่อนว่าพื้นที่สามเหลี่ยม AEB นี้มีคือตรงไหน คือเศษ1ส่วน2คูณฐานนะครับ แล้วก็จากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานก็ตั้งชื่อว่า h แล้วกันนี่ไปเราจะตามหาตัวเดียวเลยคือตัว h นะครับ ใช้สามเหลี่ยมคล้ายนะครับสามเหลี่ยมคล้ายรูปสีเหลืองคล้ายกับรูปใหญ่ ๆ นี้เลยนะครับ ก็มาดูดีๆว่าตัวนี้จากเขาให้มาแล้ว 3 ทั้งหมด 5 ก็ลบออกแล้วเหลือ 2 นะครับ แล้วยังไงต่อ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็ต้องเป็น h บวกx บวก3นะครับ เพราะว่าตรงนี้ 3 หน่วย ตรงนี้ x หน่วย ความยาวสูงๆตรงนี้ h ก็คือเอา x บวกกับ 3 ก็ยาวๆนี้เลยนะครับ โอเค สามเหลี่ยมคล้ายก็คือรูปเล็กขึ้นก่อนแล้วกัน เล็กขึ้นก่อนก็เอา x ความสูงขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็สูงสุดๆของเขาก็คือ x บวก3หารกันนะครับ อันด้วย2ส่วน5นะครับ สามเหลี่ยมเล็กกับสามเหลี่ยมใหญ่แล้วกันนะครับ คูณไขว้กันนิดนึง เราหา x ได้คือ 2 นะครับ ตรงนี้ 2 ดังนั้น h ของเราก็คือ 5 นั่นเอง เอา 2 มาแทนนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ เอาไปใส่ในสมการจุดประสงค์หรือเป้าหมายของเรานั่นเอง คูณกันออกมาได้ตัวเลือก 4 นะครับ ดังนั้นนี่ก็สอนให้รู้ว่า สามเหลี่ยมคล้ายนั้นนอกจากด้านทั้ง 3 จะมีอัตราส่วนที่คงที่แล้ว ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือความสูงนั่นเองสามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับ ก็คืออัตราส่วนของความสูงก็ใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครยังท่องได้แค่อัตราส่วนที่มันเท่ากัน 3 คู่อยู่นั้นขออนุญาตใส่เข้าไปอีกอันหนึ่งก็คือความสูงนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันนะครับ ขอให้ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละตัวอย่างแล้วกันนะ